ว่าไอ้เขานี่
โอ้มา
หาอยู่หากินตามทงไห้ทงหน้าครับพี่น้อง วันนี้เซียนแหนะครับสิลงแห ตอนนี้เอาบ่อหลายครับ เอาแค่
100 โล
พ่อกินสัก100 โลเอ้ยสัก10 โลเอ้ย
Wow. Okay.
สักโลเดียวก็พ่อ
แต่อยู่
บ่ต้องโดดครับบ่ต้องโดด
ผู้วาย
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นน้ำกันว่าสิได้ปลาจักโตบ่เอาหลายครับพ่อได้ปิ้งครับ
100 โล200 โลพอแล้วครับพอได้ปี
เอา100 โล200 โลวะ <laughs> พ่อได้ปิ้งเนาะ อันนี้เซียนแหน้ำเขานะครับอันนี้ สั่งตรงมาจากพม่าสำหรับเซียนนะครับ
บาทแรกคันมันแตกจังซี่นั่นห่วย
การเนาะ
ตัวแหมันบ่มาได้ป่า แต่ว่าบาทเดียวมันไปเลยเด้
ได้บ่เนาะได้บ่เนาะวันนี้มาลุ้นครับมาลุ้น
ได้ปลาซิว2 ตัวครับ
ปลาซิวโอ้ปลาซิวใหญ่ปานนั้นบัดนี้ บาทนี่นานเต็มอะยะพูนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดนี่
การอยู่
โอ้ได้การมาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
โอ้กำลังปล่อยเลยครับ
ไอ้เซียนเพิ่นย่อให้เบิ่งครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ลงบาทเดียวนะครับ อันนี้เฮามาลงแหนี่ว่าธรรมดาเนี่ยนี่เจ้าของ
หวยธรรมศาสตร์เลยครับ
เจ้าของหวยเพิ่นบ่ฮู้ <laughs> เจ้าของบ่เพิ่นบ่ฮู้ แต่ว่ารักก็บ่แม่นนะครับพอเจ้าของเพิ่นบ่ฮู้
Wow.
หวยธรรมศาสตร์
โอ้